สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง cha ดำอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ข่าวเมสซี่จะไม่ต่อสัญญากับ PSG เนี่ยก็มาแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแหล่งข่าวกันนะครับ ว่ามีแหล่งข่าวไหนบ้างที่ให้ข้อมูลกันนะครับ เรื่องเมสซี่ เริ่มจากเฮเลนาคอนดิสนะครับ ผู้สื่อข่าวจากโคบนะครับ รายงานว่าโจนลาปอต้า ประธานสโมสรบาร์เซโลนานะครับ และฮอร์เก้เมสซี่คุณพ่อของเมสซี่นะครับ มีการนัดประชุมกันเมื่อวันพฤหัสที่แล้วจริงนะครับ หัวข้อประชุมกันหลักๆ ก็คือการนำเมสซี่กลับสู่บาร์เซโลนานะครับ ทางฝั่ง PSG เนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้แน่ๆ อีกแหล่งข่าวหนึ่งนะครับ เป็นสายข่าว TyC Sport นะครับ สื่อของอาร์เจนตินานะครับ ก็รายงานว่ามีความเป็นไปได้นะครับในการอยู่ต่อของเมสซี่กับ PSG นี่น้อยลงเรื่อยๆ แต่ณเวลานี้ PSG ก็เป็นทีมเดียวในยุโรปนะครับที่เมสซี่กำลังเจรจาเรื่องสัญญานะครับ มาดูสื่อทางฝั่งกาตาลันบ้างนะครับ เริ่มจากรายการโทรทัศน์ของกาตาลันนะครับทูสกอตตานะครับ ก็กล่าวว่าพ่อและเอเย่นต์ของเมสซี่นะครับ ได้พบกับโจนลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนานะครับ เพื่อหารือเกี่ยวกับการนำเมสซี่กลับมานะครับ หัวข้อต่างๆ ในระหว่างการพูดคุยนั่นคือ หัวข้อแรกคืออนาคตของเมสซี่นะครับและความเป็นไปได้ในการกลับมายังสโมสร โดยการกลับมาของเมสซี่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับการลดเงินครับของบาร์เซโลนาและภาวะเศรษฐกิจ และแรงบีบจากลาลิก้านะครับ ทางกาตาลุญญาเรดิโอนะครับรายงานว่าเมสซี่คิดว่าการ comeback กลับสู่บาร์เซโลนาคือหนทางที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ ถึงแม้ฝั่งนักเตะจะไม่ค่อยสนับสนุนแนวคิดนี้นะครับ อยากให้เรื่องนี้เงียบๆคือไม่อยากให้เรื่องนี้เผยแพร่ออกสู่สาธารณะนะครับ คือไม่อยากให้คนรู้มาก ทีนี้เราก็มาฟังสายข่าวอันดับหนึ่งเลยนะครับ เจอราร์ดโรเมโรนะครับ รายงานว่าการเจรจาคว้าตัวเมสซี่เนี่ยตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ สถานการณ์ในตอนนี้คือ 1 คือชาบีเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเมสซี่เรียบร้อยแล้ว 2 คือพ่อของเมสซี่เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับโจนลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือทั้งคู่เนี่ยได้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว โรเมโรยังรายงานอีกนะครับว่า ตอนนี้ถ้าเมสซี่กลับมาบาร์เซโลนาจะทำให้เซอร์จิโอ บุสเกตกับจอร์ดี้ อัลบาเนี่ยอยู่ในสโมสรต่อไปนะครับ โดยไม่คิดย้ายทีมนะครับ ถ้าเมสซี่กลับมาบาร์เซโลนาจริงนะครับ เมสซี่เนี่ยก็จะทำให้ลีกสเปนเนี่ยกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งนะครับ และจะทำให้สโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยมีสถานการณ์การเงินที่ดีขึ้น จะมีสปอนเซอร์ต่างๆนะครับเข้ามาเพราะว่า 1 คือสปอนเซอร์เนี่ยเขาก็ชอบนักเตะที่มีชื่อเสียงและเมสซี่เนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรื่องเมสซี่สถานการณ์ของเมสซี่เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังครั้งหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง cha ดำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีสถานการณ์เมสซี่ไงเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ